สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดีพบกับ LT Vision ครับจากปัญหาของโควิดนะครับที่ทำให้ทุกอย่างต้องสะดุดชะงักหมดเลยนะครับ slow life กันทั้งหมดนะครับปัญหาการเรียนของนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะครับมีทั่วไปเจอเหมือนกันหมดเลยนะครับทั้งประเทศไทยทั้งประเทศลาวประเทศลาวก็เจอเหมือนกันนะครับในเรื่องของปัญหาการเรียนออนไลน์ในช่วงโควิดเราไปฟังข่าวนี้กันดูครับ ลาวเล็งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้นักเรียนหลังเจอปัญหาการเรียนออนไลน์ กระทรวงสาธารณสุขลาวเรียกร้องให้หน่วยงานด้านการศึกษาและกีฬาทั่วประเทศครับทำงานร่วมกันกับทางการของท้องถิ่นครับเพื่อประเมินจำนวนเด็กนักเรียนที่มีอายุในระหว่าง สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีที่มีคุณสมบัติในการเข้าร่วมฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า ครับ หนังสือพิมพ์เวียงจันทร์ไทม์ครับได้รายงานว่าหน่วยงานทางการศึกษาแนะนำนะครับว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับเด็กนักเรียนหลังตรวจพบปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับจากการเรียนออนไลน์ขณะที่โรงเรียนปิดทำการนะครับ รายงานได้ระบุครับว่าหลายครอบครัวไม่สามารถเข้าถึงการเรียนการสอนทางออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ตได้ไม่สามารถเข้าถึงในหลายพื้นที่นะครับดังนั้นครับการฉีดวัคซีนให้เด็กจำนวนหนึ่งจึงเป็นความหวังของการกลับมาเปิดโรงเรียนอีกครั้งครับ ก่อนหน้าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับท่านรัตนไซเพชรสุวรรณอธิบดีกรมควบคุมโรคติดต่อสังกัดกระทรวงได้แถลงว่ากระทรวงศึกษาธิการกำลังทำงานร่วมมือกับกระทรวงอื่นๆเพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดและต้องเรียนออนไลน์จากในบ้าน โดยท่านรัตนไซได้กล่าวครับว่าเราไม่สามารถบอกได้เลยครับว่าโรงเรียนจะสามารถกลับมาเปิดการเรียนการสอนได้อีกครั้งเมื่อไหร่เพราะขึ้นอยู่กับว่าเรามีวัคซีนเพียงพอสำหรับนักเรียนหรือไม่ อย่างไรก็ดีครับรัฐบาลลาวอาจจะอนุญาตให้โรงเรียนกลับมาเปิดสอนได้อีกครั้งนะครับโดยขึ้นอยู่กับปัญหาที่พบจากการเรียนออนไลน์เนื่องจากเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรปล่อยให้เด็กเรียนไม่ทันตามหลักสูตรครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆหนูๆชาวลาวนะครับช่วงนี้ก็คงจะต้องหาข้อมูลหาความรู้จากในเน็ตกันไปก่อนนะครับแต่ก็เป็นปัญหามากนะครับสำหรับคนที่ไม่มีมือถือและไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ที่ทางรัฐบาลจะต้องเข้ามาช่วยและแก้ไขนะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
กดติดตามกดแชร์กีดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายด